สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ แม่ควานนะคะ ก็ ทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะขอบคุณนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ที่ ฝากนะคะ ส่ง นี่นะคะ ส่งพัสดุมาให้นะคะ ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็คือพี่มิวนะคะ นะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่มิวนะคะ เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ส่ง น้ำพริก นะคะ น้ำพริก อันนี้เป็นน่าจะเป็นปลาร้าสับนะคะ แบบสุก นะคะนี่ เป็นของคุณป้าแอดนะคะ อะไรนะ ป้าแอด ปาก แซบอะไรนะ แซบปากเวอร์นะคะ <laughs> คุณป้าแอดแซบปากเวอร์นะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ปลาร้าสับนะคะ แบบสุกนะคะ ตรงตรงนี้จะบอกว่าสุกด้วยนะคะ อันนี้ ห่อมาดีมาก ห่อมาดีมากนะคะ แพ็คมาดีมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณป้าแอดด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสุกนะคะ อ่า ภาชนะนะคะจับ แบบว่าสวยมากนะคะ อ่าพ่อควานชิมแล้วนะคะ พี่มิวอร่อยมากนะคะแซ่บเบอร์ <laughs> แซ่บเบอร์นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ แม่ควานแกะแล้วนะคะ จริงๆคือห่อแพ็คมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าแม่ควานแกะแกะดูหมดแล้ว <laughs> นะคะ แกะดูหมดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตาแดงนะคะ อ่าแพ็คมาห่อมาแบบโอ้ยอย่างดีเลยนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ก็ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะลองนะคะ อยากจะลองชิมนะคะ ก็สั่งได้นะคะอ่าทางแฟนเพจนะคะ เอ้ยทาง เฟซบุ๊ก นะคะ นางพญาดอกไม้เหล็กนะคะ มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์หกห้า สี่หนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะคะ อ่าลองชิมได้นะคะ เป็นของป้าแอดนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตาแดงนะคะ ห่อมาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ นะคะ หมดแล้วนะคะ ขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้พี่มิวนะคะและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำกิจการอยู่ก็ขอให้กิจการของพี่มิวนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ่า ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ รวยทั้งเงินทองนะคะ รวยทั้งความสุขนะคะ พี่มิวขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เมตตานะคะ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างบ้านน้องโอปอนะคะ โดยเสมอมานะคะ ขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ สวยและรวยมาก <laughs> สวยและรวยมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ ปุ้ยก็จะเก็บไว้ในกล่องแหละ เพราะว่า ตอนกลางวันนะคะ แบบพ่อควานไม่รู้ว่าจะกินอะไร ไม่มีอาหาร ไม่มีกับข้าวก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ กินกับอ่า กินกับไข่ต้มนะคะ กินกับไข่ต้มอร่อยนะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อ่าขอบคุณพี่มิวมากๆเลยนะคะ พ่อควานลองชิมดูแล้วนะคะ แซ่บมากนะคะ พ่อควานบอกว่าโอ้โห เผ็ดนะเผ็ด ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นจะเป็นแซ่บปากเวอร์เหรอเธอ <laughs> นะคะ เผ็ดจนปากเวอร์นะ อร่อยนะ อร่อย อร่อยมากเลย แล้วก็กลิ่นปลาร้านี่หอมนะคะ รสชาติไม่เค็มเด้อนะคะ พอดีเลยนะคะ รสชาติพอดีเลย อันนี้ก็จะเป็น ครัว เล็กๆของบ้านน้องโอปอนะคะ เป็นครัวเล็กๆนะคะ ของบ้านน้องโอปอ ก็จะอยู่หลังบ้านนะ ส่วนหน้าบ้านก็ จะมีน้องช้างอยู่หน้าบ้านนะคะ ส่วนหลังบ้านก็จะไว้ตากผ้านะคะ ทำครัวนะคะ อยู่หลังบ้าน เก็บ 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 ขอบคุณพี่มิวนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้กับครอบครัวน้องโอปอด้วยนะคะ นะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ